สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่4/2 วันนี้ก็มาพบกับคุณครูพรจันทร์ ปรุงปลื้มอีกครั้งนะคะสำหรับวิชาภาษาไทยของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 วันนี้เนื้อหาที่เราจะเรียนก็จะเป็นเนื้อหาจากหนังสือเรียนภาษาพาที บทสนุกสนานกับการเล่นค่ะ เนื้อหาที่จะเรียนวันนี้เพื่อให้การเรียนของเราเป็นไปด้วยดีเราก็จะมาเรียนรู้คำศัพท์ในบทเรียนก่อน ก่อนที่เราจะเรียนรู้ในเนื้อหาอ่านจับใจความกันนะคะ มาดูคำแรกค่ะจานบิน จานบินหมายถึงวัตถุบินลักษณะคล้ายจานสองใบคว่ำประกบกันเชื่อกันว่าเป็นยานอวกาศที่มาจากดาวดวงอื่นค่ะ ดินสอพอง ดินสอพองเป็นดินชนิดหนึ่งมีสีขาวใช้อย่างแป้ง ดินสอพองเขาจะมาปะหน้ากันนะคะโดยเฉพาะช่วงเทศกาลสงกรานต์ค่ะ ทอด ทอดในที่นี้หมายถึงอาการที่ปล่อยสิ่งที่เป็นเม็ดหลายๆเม็ดลงกับพื้นอย่างเบามือเช่นทอดเมล็ดน้อยนาหรือทอดเมล็ดมะขามนะคะ ประสานสัมพันธ์ประสานสัมพันธ์หมายถึงเชื่อมความผูกพันค่ะ พลิกแพลงพลิกแพลงคำนี้เป็นคำควบกล้ำนะคะควบลอลิงนักเรียนจะต้องอ่านอย่างชัดเจนนะคะควบนะคะพลิกแพลงหมายถึงเปลี่ยนแปลงไปจากปกติ พลิกแพลงหมายถึงเปลี่ยนแปลงไปจาก ปกติค่ะ ผังภาพ ผังภาพหมายถึงอาการที่นอนคว่ำหน้าเชิด มนุษย์อวกาศมนุษย์อวกาศหมายถึงคนที่ฝึกจนชำนาญเพื่อเดินทางออกนอกบรรยากาศของโลกสำหรับมนุษย์อวกาศคนแรกที่เดินทางออกจากโลกไปยังดวงจันทร์ก็คือนีลอาร์มสตรองค่ะ เม็ด เม็ด หมายถึงส่วนภายในของผลไม้ที่เพาะเป็นต้นขึ้นได้หรือเรียกว่าเมล็ดก็ได้หากใช้เป็นลักษณะนามให้ใช้ว่าเม็ดเช่นกรวด1เม็ด ลูกข่าง ลูกข่าง ลูกข่างเป็นของเล่น เป็นลูกกลมๆค่ะ มีเดือย เราใช้ปั่นให้หมุนด้วยมือ หรือด้ายเชือก เด็กๆเคยเล่นลูกข่างกันไหมคะ คำนี้นะคะ อ่านได้สองแบบค่ะ แบบที่หนึ่งอ่านได้ว่า สมดุล สมดุล หรือจะอ่านแบบที่สองก็ได้ว่า สมดุล สมดุล หมายถึง เสมอกัน หรือเท่ากันค่ะ หมากเก็บ หมากเก็บ เป็นการเล่นของเด็ก ใช้เม็ดกรวด หรือเม็ดผลไม้ขนาดเล็กๆ เช่น เม็ดน้อยหน่า โยนแล้วเก็บ มีวิธีเล่นและกติกาต่างๆ นักเรียนเคยเล่นหมากเก็บไหมคะ คุณครูก็เคยเห็นเด็กๆเล่นกันสำหรับเด็กๆบ้านเรา เราก็จะใช้ลูกแก้วมาเล่นเป็นหมากเก็บ หรือใช้ก้อนหิน บางคนก็ใช้เม็ดมะขามก็ได้ค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาฝึกอ่านประโยคกันดีกว่าค่ะ ดูประโยคแรก เขานอนพังภาพอยู่บนพื้น เล่นเป่ายางกับน้อง พังภาพเมื่อกี้หมายถึงการนอนคว่ำหน้าเชิดใช่ไหมคะ นักเรียนนึกภาพออกไหมคะ เขานอนพังภาพอยู่บนพื้น เล่นเป่ายางกับน้อง แล้วก็ขีดเส้นใต้คำว่า พังภาพค่ะ ประโยคที่สองค่ะ เด็กนักเรียนบางคนทำของเล่นได้เอง เพราะรู้จักพลิกแพลง พลิกแพลงหมายถึงเป็นยังไงคะ เปลี่ยนแปลงใช่ไหมคะ รู้จักดัดแปลง เปลี่ยนแปลงค่ะ แล้วนักเรียนล่ะคะ ใครสามารถทำของเล่นได้เองบ้างคะ นักเรียนก็ได้เรียนรู้คำศัพท์แล้ว รู้จักการนำคำศัพท์มาใช้โดยการแต่งประโยคอย่างถูกต้องแล้ว ภาระงานของเราในวันนี้นะคะ ก็ให้นักเรียนทำทักษะภาษาหน้า 90 91 ข้อที่ 2 ค่ะ ทักษะภาษาหน้า 90 91 ข้อที่ 2 และทำใบงานที่ครูแนบไว้ใต้คลิปการสอนนี้ด้วยนะคะทำให้เสร็จภายในวันนี้นะคะ แล้วก็สำหรับใบงานทำเสร็จแล้วถ่ายรูปลงไปในอัลบั้มในไลน์กลุ่มนะคะ คุณครูจะตรวจให้ แล้วก็เก็บหลักฐานเอาไว้วันที่มาเปิดเรียนส่งคุณครูด้วยสำหรับใบงานชิ้นนี้ค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ